ไว้แถวๆบริเวณพื้นที่บ้านนี่แหละครับผม ปลูกไว้ก็จะมีแตงไทยกำลังเจริญเติบโตนะครับ ออกลูกอย่างนี้เลยนะครับ ออกลูกอย่างนี้เลยนะครับ ออกลูกสวยงามนะครับผม เราใช้พื้นที่ไม่ค่อย มากเท่าไหร่พี่น้องทุกคนครับ ปลูกไว้นะครับปลูกไว้นะครับ แตงไทยดูลักษณะของนี่ครับผม นี่นะครับผมแตงไทยลูกใหญ่ๆนะครับ กำลังจะสุกแล้วนะครับผมกำลังจะสุกแล้วนะครับ ปลูกไว้นะครับ พื้นที่ที่เราปลูกไว้นะ นี่เราปลูกไว้ครับ ลักษณะของการออกดอกนะครับเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะในการปลูกตัวนี้ไว้นะครับเราก็สามารถ ปลูก เนี่ยปลูกไว้ครับ ลักษณะของการออกดอกนะครับเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะในการปลูกตัวนี้ไว้นะครับเราก็สามารถ ปลูกเดี๋ยวอีกสักพักก็จะสุกเนาะครับผมจะสุกแล้วนะครับ อันก็จะลูกเล็กขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะครับเนี่ย อันนี้ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆปลูกไว้นะครับปลูกไว้นะครับ แตงไทยดูลักษณะของนี่ครับผมแตงไทยเขาก็จะออกลูกนะครับ ออกเป็นลูกเป็นลูกมานะครับเนี่ยครับผมแล้วก็ปลูกไว้อ้าว อันนี้แตงไทยนี่ลูกใหญ่แล้วครับลูกใหญ่แล้วนะครับครับ นี่ก็อร่อยขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะฮะปลูกไว้กินเนาะช่วงนี้ฝนตกมาก็เขาก็จะออกลูกออกผล ได้อย่างดีตัวนี้ก็ออกเห็นไหมครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะสุกเนาะครับผมจะสุกแล้วนะครับ อันก็จะลูกเล็กขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะครับเนี่ย อันนี้ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆครับเนี่ยนะครับอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกเนาะทุกคนนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้โตขึ้นมานะครับเวลาเขาสุกเขาก็จะสีเขาจะออกเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับผม กลิ่นแตงไทยก็จะหอมนะครับผมกินแกงไทยอร่อยเป็นทำเป็นของหวานก็ได้ครับ นี่นะเดี๋ยวอีกสักพักก็จะสุกเนาะครับผมจะสุกแล้วนะครับ อันก็จะลูกเล็กขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะครับเนี่ย อันนี้ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆเลยนะครับ ออกลูกสวยงามนะครับผม เราใช้พื้นที่ไม่ค่อย มากเท่าไหร่พี่น้องทุกคนครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะสุกเนาะครับผมจะสุกแล้วนะครับ อันก็จะลูกเล็กขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะครับเนี่ย อันนี้ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆกาเนาะแล้วก็ผลไม้ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปนะครับ วันนี้บุญเลี้ยงจะให้ดูครับผม นี่ก็คือแตงไทยครับนะฮะ ที่ปลูกไว้นะครับปลูกไว้นะครับแตงไทยดูลักษณะของนี่ครับผมกาเนาะแล้วก็ผลไม้ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปนะครับ วันนี้บุญเลี้ยงจะให้ดูครับผม นี่ก็คือแตงไทยครับนะฮะ ที่ปลูกเวลาเขาสุกเขาก็จะสีเขาจะออกเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับผม กลิ่นแตงไทยก็จะหอมนะครับผมกินแกงไทยอร่อยเป็นทำเป็นของหวานก็ได้ครับ นี่นะครับก็จะเป็นแตงไทยให้เราได้กินเอาดูลูกนี้ครับดูลูกนี้ครับ นี่นะครับผมแตงไทยลูกใหญ่ๆนะครับ กำลังจะสุกแล้วนะครับผมกำลังจะสุกแล้วนะครับ ปลูกไว้นะครับ พื้นที่ที่เราปลูกไว้นะครับ การออกอะไรวะนะการติดลูกก็จะติดลูกมาตามนี้นะครับ ติดลูกตามนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4ลูกครับไทยสีเหลืองสุกแล้ว อีกแล้วก็สามารถที่จะเอาเก็บไปนะแล้วก็ทิ้งไว้สักวัน2วัน ก็จะทำอาหารกินได้อร่อยเลยนะครับการเนาะแล้วก็ผลไม้ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปนะครับ วันนี้บุญเลี้ยงจะให้ดูครับผม นี่ก็คือแตงไทยครับนะฮะ ที่ปลูกครับเนี่ยนะครับอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกเนาะทุกคนนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้โตขึ้นมานะครับเดี๋ยวอีกสักพักก็จะสุกเนาะครับผมจะสุกแล้วนะครับ อันก็จะลูกเล็กขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะครับเนี่ย อันนี้ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆ ครับเนี่ยนะครับอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกเนาะทุกคนนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้โตขึ้นมานะลูกแตงไทยสุกน่ากินครับผม มันอยู่ตรงนี้นี่เองลูกแตงไทยนะครับผมเห็นไหมฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะแตงไทยที่นะอยู่ด้านนี้นะครับเขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับผมเป็นเถาขึ้นมาเลยนะครับ ออกลูกสวยงามนะครับผม เราใช้พื้นที่ไม่ค่อย มากเท่าไหร่พี่น้องทุกคนครับ ผลไม้นะครับเราสามารถปลูกไว้ได้กินได้หลายอย่างนะครับผม ผลไม้ก็จะมีตามฤดูไว้แถวๆบริเวณพื้นที่บ้านนี่แหละครับผม ปลูกไว้ก็จะมีแตงไทยกำลังเจริญเติบโตนะครับ ออกลูกอย่างนี้เลยนะครับ ออกลูกอย่างนี้เลยมันอยู่ตรงนี้นี่เองลูกแตงไทยนะครับผมเห็นไหมฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะแตงไทยที่นะอยู่ด้านนี้นะครับ เขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับผมเป็นเถาขึ้นมาอย่างไทยสีเหลืองสุกแล้ว อีกแล้วก็สามารถที่จะเอาเก็บไปนะแล้วก็ทิ้งไว้สักวันสองวัน ก็จะทำอาหารกินได้อร่อยเลยนะครับแตงไทยเขาก็จะออกลูกนะครับ ออกเป็นลูกเป็นลูกมานะครับเนี่ยครับผมแล้วก็ปลูกไว้อ้าว อันนี้แตงไทยนี่ลูกใหญ่แล้วครับลูกใหญ่แล้วนะครับเอ้ยนะครับ ออกลูกสวยงามนะครับผม เราใช้พื้นที่ไม่ค่อย มากเท่าไหร่พี่น้องทุกคนครับ นี่นะครับ การออกอะไรวะนะการติดลูกก็จะติดลูกมาตามนี้นะครับ ติดลูกตามนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4ลูกครับเนี่ยนะครับอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกเนาะทุกคนนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้โตขึ้นมานะครับเนาะพริกแจวก็ได้นะครับ พอโตขึ้นมาปั๊บก็ปล่อยให้สุกนะครับเห็นไหมเอาเนาะพริกแจวก็ได้นะครับ พอโตขึ้นมาปั๊บก็ปล่อยให้สุกนะครับเห็นไหม เนี่ยปลูกไว้ครับ ลักษณะของการออกดอกนะครับจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะในการปลูกตรงนี้ไว้นะครับเราก็สามารถ ปลูกไว้นะครับปลูกไว้นะครับแตงไทยดูลักษณะของนี่ครับผม ผลไม้หรือแตงไทยเนาะได้กินตลอดนะครับ ลักษณะออกดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าลูกเล็กๆไปกินกับ น้ำแจ่วปลูกไว้นะครับปลูกไว้นะครับแตงไทยดูลักษณะของนี่ครับผมมันอยู่ตรงนี้นี่เองลูกแตงไทยนะครับผมเห็นไหมฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะแตงไทยที่นะอยู่ด้านนี้นะครับเขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับผมเป็นเถาขึ้นมาอย่างนี้ ผลไม้นะครับเราสามารถปลูกไว้ได้กินได้หลายอย่างนะครับผมผลไม้ก็จะมีตามฤดูครับเนี่ยนะครับอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกเนาะทุกคนนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้โตขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกเนาะทุกคนนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้โตขึ้นมานะครับแล้วก็ผลไม้ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปนะครับ วันนี้บุญเลี้ยงจะให้ดูครับผม นี่ก็คือแตงไทยครับนะฮะ ที่ปลูกครับเนี่ยนะครับอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกเนาะทุกคนนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้โตขึ้นมานะครับ การออกอะไรวะนะการติดลูกก็จะติดลูกมาตามนี้นะครับ ติดลูกตามนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4ลูกครับแตงไทยก็จะออกลูกนะครับ ออกเป็นลูกเป็นลูกมานะครับเนี่ยครับผมแล้วก็ปลูกไปอ้าว อันนี้แตงไทยนี่ลูกใหญ่แล้วครับลูกใหญ่แล้วนะครับลูกแตงไทยสุกน่ากินครับผม มันอยู่ตรงนี้นี่เองลูกแตงไทยนะครับผมเห็นไหมฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะแตงไทยที่นะอยู่ด้านนี้นะครับ เขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับผมเป็นเถาขึ้นมาเดี๋ยวอีกสักพักก็จะสุกเนาะครับผมจะสุกแล้วนะครับ อันก็จะลูกเล็กขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะครับเนี่ย อันนี้ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆนี่นะครับผมแตงไทยลูกใหญ่ๆนะครับ กำลังจะสุกแล้วนะครับผมกำลังจะสุกแล้วนะครับ ปลูกไว้นะครับพื้นที่ที่เราปลูกไว้นะเดี๋ยวอีกสักพักก็จะสุกเนาะครับผมจะสุกแล้วนะครับ อันก็จะลูกเล็กขึ้นมานะครับผมปลูกไว้นะครับเนี่ย อันนี้ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆไทยสีเหลืองสุกแล้ว อีกแล้วก็สามารถที่จะเอาเก็บไปเนาะแล้วก็ทิ้งไว้สักวันสองวัน ก็จะทำอาหารกินได้อร่อยเลยนะครับการเนาะแล้วก็ผลไม้ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปนะครับ วันนี้บุญเลี้ยงจะให้ดูครับผม นี่ก็คือแตงไทยครับนะฮะ ที่ปลูกนะครับเป็นแตงไทยนะอีกไม่นานลูกแตงไทยก็จะสุกนะครับ ก็จะลูกใหญ่เท่ากับนี้นะครับ ตอนนี้ลูกแตงไทยสุกแล้วครับลูกแตงเวลาเขาสุกเขาก็จะสีเขาจะออกเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับผม กลิ่นแตงไทยก็จะหอมนะครับผมกินแกงไทยอร่อยเป็นทำเป็นของหวานก็ได้ครับ นี่เลยนะครับ ออกลูกสวยงามนะครับผม เราใช้พื้นที่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่พี่น้องทุกคนครับ เวลาเขาสุกเขาก็จะสีเขาจะออกเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับผม กลิ่นแตงไทยก็จะหอมนะครับผมกลิ่นแกงไทยอร่อยเป็นทำเป็นของหวานก็ได้ครับ เอานะพริกแจ่วก็ได้นะครับ